สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้อาจารย์ก็จะกลับมาพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะ มาประกอบกับการใช้ไพ่ในการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะคะว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ การเงิน ความรักและสุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะจะเป็นอย่างไรบ้างขอให้ทุกท่านฟังไว้เพื่อเป็นแค่แนวทางในการวางแผนชีวิตนะคะ เป็นเพียงแค่เข็มทิศช่วยนำทางชีวิตของท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ และสามารถฟังได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะอาจารย์ต้องบอกเลยนะคะว่าดวงดาวหลายดวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ และดาวพระมฤตยูต่างก็โคจรอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยทำให้ในช่วงนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนี้ครึ่งเดือนแรกนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะทำอะไรรีบทำเลยนะคะ เป็นช่วงน้ำขึ้นรีบตักเลยท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านทำแถมยังได้เจอเพื่อน เจอคนหวังดีนะคะ เจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การเกื้อกูล เกื้อหนุนท่านนะคะ เรียกว่าไปไหนก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้เช่นเดียวกัน และดาวพระอังคารนั้นนะคะ ก็จะโคจรเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งกระเสตาธิบดีคือความมั่นคงแล้วนะทำให้ไม่ว่าท่านจะพูดจะติดต่อ พูดคุยเจรจานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงิน เป็นผลดีสำหรับท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเลย เรียกว่าจะพูดจะคุยจะทำอะไรเจรจาเป็นทรัพย์ วาจาเป็นทรัพย์ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานทางด้านคำพูดและการเจรจาการค้าการขายเนี่ยถือว่าช่วงนี้ท่านต้องมา present ตัวเองมากเลยนะ ต้องมาออกสื่อไลฟ์สดโซเชียลให้มากๆด้วยนะ ถือว่ายอดขายท่านจะเข้ามา เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ประกอบกับว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านอาจจะมีการได้เดินทางบ่อย เดินทางไกลชีพจรลงเท้าก็ได้ หรืออาจจะมีการ ปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ หรือว่าแก้ไขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แก้ไขปรับปรุงเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ มีการซ่อมแซมเกิดขึ้น หรือว่ามีการรีโนเวทกันเกิดขึ้นก็ได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ท่านเองต้องระวังในเรื่องของการขับรถ ขับลาระวังในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับข้อขาเอ็นเข่ากระดูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยังคงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับภาวะการเป็นโรคข้อเข่าขากระดูกเส้นเอ็นอยู่นะเพราะฉะนั้นท่านเองก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะในด้านการเงินนะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าตลอดทั้งเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยในด้านการเงินถือว่าได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะคะดาวการเงินของท่านคือดาวพระอาทิตย์ได้โคจรอยู่ในภพลาภะและได้แถมยังได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะได้คู่คู่สมพลได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยและยังไปเจอดาวคู่มิตรคือดาวพระพฤหัสบดีแบบนี้ทำให้ท่านจะหาเงินค่อนข้างง่ายได้เงินเป็นกอบเป็นกำทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ อาชีพนะคะการงานของท่านด้วยนะไม่ใช่ว่าใครอยู่เฉยๆแล้วเงินจะไหลมาทับท่านนะเป็นไปไม่ได้แต่ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะท่านมีเกณฑ์น้ำขึ้นรีบตักเพราะฉะนั้นจะจับอะไรจะทำอะไรให้รีบทำเลยนะคะพอหลังจากกลางเดือนไปแล้วนะคะดาวการเงินของท่านก็จะโคจรเข้าภพวินาศนะคะและดวงดาวทั้งสามดวงด้วยกันคือดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระพุธดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้ามุมวินาศคือมุมอับกับดวงชะตาของท่านนั่นเองทำให้ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ การแก้ไขปัญหางานทางด้านการติดต่อตัวแทนนายหน้างานออนไลน์งานการค้าการขายงานต่างประเทศนะคะบริษัทต่างชาติหรืองานที่ต้องมีการทำเบื้องหลังอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอคนทำงานเป็นกะเนี่ยท่านยังคงมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีเช่นเดียวกันแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ทำงานอย่างที่อาจารย์พูดนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าได้เงินมาก็ต้องมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายโดยค่าใช้จ่ายของท่านเนี่ยมักจะมาจากเรื่องภาระของท่านภาระอาจจะเป็นภาระจากคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของท่านนั่นเองและก็เรื่องของการเดินทางการติดต่อหรือว่าเสียเงินไปกับเรื่องของการงานการแก้ไขปัญหาการซ่อมแซมพวกยวดยานพาหนะหรือว่าตกแต่งต่อเติมบ้านนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้แย่เช่นเดียวกันนะเพราะว่าดาวการเงินที่โคจรมาพบวินาศแบบนี้นะได้ตำแหน่งที่ดีคือราชาโชคนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะวางแผนในเรื่องของการเงินดีอาจารย์เชื่อว่ายังไงท่านก็มีเงินเก็บมีเงินเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนเพราะคำว่าราชาโชคเนี่ยคือโชคจากพระราชาเมื่อดวงดาวเนี่ยบ่งบอกนะคะว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้เงินแบบดีได้เงินง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นท่านต้องขยันให้มากขึ้นมีเกณฑ์ได้เงินตกเบิกเงินค้างจ่ายเงินประกัน หรือว่าแม้แต่เงินที่เกี่ยวข้องกับเงินการแบ่งปันผลนะคะหรือคนรักคู่ครองอาจจะเอาเงินมาให้หรือได้เงินมรดกก็ได้นะตรงจุดนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยทีนี้ทางด้านการงานนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎดาวการงานอย่างที่อาจารย์บอกคือดาวพระอังคารนั่นเองได้โคจรนะคะอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะส่งผลให้ในเรื่องของการงานนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามก็จะมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือท่านแถมยังได้มิตรได้เจอคนรู้ใจเข้ามาให้การเกื้อกูลท่านด้วยแต่ที่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่า ดาวการงานได้ตำแหน่งดีก็จริงนะคะแต่ท่านที่ต้องใช้คำพูดหรือว่าทำงานด้านเอกสารเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะระวังจะมีปัญหานะคะหรือว่าอาจจะวางไม่เป็นที่มีคนเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเอกสารสูญหายเสียหายหรือแม้แต่กระทั่งของมีค่าด้วยนะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เช่นเดียวกันทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องการเงินนิดหนึ่งในเรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันครึ่งเดือนหลังนี้ระวังจะถูกการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเกี่ยวกับทรัพย์สินของท่านหรือทรัพย์สินสูญหายเสียหายนะคะถูกขโมยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ใครมีของมีค่าก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันทีนี้กลับมาเรื่องของการงานนะคะอย่างที่อาจารย์บอกดาวการงานนั้นนะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีแบบนี้นะคะใครที่ว่างงานอยู่นะรีบเลยนะรีบส่งใบสมัครงานเลยนะคะถือว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อกลับมาหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาเช่นเดียวกันแม้ว่าดาวการงานจะได้ตำแหน่งที่มั่นคงแต่งานที่เข้ามาในช่วงนี้ใครทำการค้าการขายต้องมีการลดแลกแจกแถมนะคะพวกเซลล์อะไรพวกนี้จัดโปรโมชั่นให้เต็มที่นะถือว่าท่านซื้อใจลูกค้าได้ลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะติดท่านเป็นเวลานานเช่นเดียวกันทีนี้ทางด้านความรักคนโสดอาจารย์ต้องบอกเลยว่าความรักคนโสดนั้นนะจะต้องเจอกันจากคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะถึงจะค่อนข้างดีนะส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วอาจารย์มองว่าความรักนะคะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะหรือว่าต่างคนต่างต้องมีภาระหน้าที่ของการทำงานนั่นเองก็ถือว่าไม่ได้เดือดร้อนแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะอาจจะมีการปะทะกันในเรื่องคำพูดได้นะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับไพ่กันบ้างค่ะว่าไพ่จะขยายความนะคะหรือว่าบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวลัคนาราศีกรกฎกันบ้าง อ่า นะคะไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบเหรียญเลยนะคะและไพ่เก้าเหรียญเช่นเดียวกัน และมีไพ่ของราชาถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าจากไพ่เนี่ยส่งเสริมในเรื่องของการงานและการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่น ใครที่เป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์รับทรัพย์ค่อนข้างมาก หรือใครทำยอดขายจะปิดยอดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากหลักทรัพย์มรดกหรือการขายที่ขายทางเกิดขึ้นด้วยนะ ถือว่าในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีและการงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าก็ต้องมีภาระในการรับผิดชอบมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครได้ตำแหน่งราชาถือไม้เท้าอย่างเงี้ย ถือว่างานค่อนข้างดีโดยเฉพาะเพศชาย แต่ถ้าเป็นเพศหญิงนั้นนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร